มันอยู่ในซอกหินนะเฮ้ยนี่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 
เฮ้ยเฮ้ยจ้า ไหน
นี่นี่นี่
ไปดิไปดิจับโดนอยู่นิดนึงจับโดนอยู่นะพี่
นี่ นี่นี่นี่
จะโดนแทงเฮ้ย
นี่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ว้าว
ได้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
นี่ทุกคน
แกได้นะ
นี่
เอ๊ะทำไมตัวนี้ตัวเล็กยัง
ว้าว ตัวเล็กไง
อืม
นี่นี่ตัวเล็ก
ไปจ้ะเอาขึ้นบกดีกว่าไป
ล่ะตัวที่สาม ปลาดุกย่างเกลือ
อืม
ปลาดุกย่างเกลือ
เป็นไงจาน
จริง
โอ้
โอ้
ตัวนี้
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมหมู่เอ๋พาเที่ยวแล้วครับแล้วก็
สวัสดีครับผมเจนชัยนะครับครับ
วันนี้เราก็มากันสองคนเหมือนเดิมแล้ววันนี้นะ
ใช่วันนี้
วันนี้เลยภารกิจของเราคือมาตั้งแคมป์นะวันนี้นะ
หาอาหาร
หาอาหารในป่านะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง
ใช่เอาตัวรอดเอาชีวิตรอดด้วยนะ
เอาชีวิตรอดในป่านะทุกคนเพราะช่วงนี้เป็นช่วงน้ำหลากนะทุกคนนะเป็นน้ำตกนะทุกคน
ใช่ ครับ
แต่ผมมาเมื่อกี้เราเจอปลานะ
แล้วก็ไป มันมีปลาวิ่งอยู่ใต้ซอกหินเยอะมาก
ใช่แต่มันอยู่ในซอกหินไง
ปลาเขาเรียกปลาป่าเนี่ยมันจะฉลาด
ปลาป่ามันเป็นปลาป่านะทุกคนนะ
ฉลาดมาก ฉลาดมากๆเลยนะ
ฉลาดเลย
มันเป็นป่ามันเป็นปลาที่มันไม่ได้ถูกเลี้ยงอ่ะ
โอ
มัน้จะไม่เชื่อง เวลาเจอปลาเดือป่าอย่างเงี้ยหรือว่าคนมันจะแอบวิ่งเข้าซ่อนหินเลยแต่แปลกนะ
มันจะแอบ ใช่ เพราะ
แปลกมาก
สวยมากคือ
ก็คือเวลาเราไปในเขื่อนหรือว่าในสถานที่แบบไม่ใช่ป่าเนี่ย
ใช่
น้ำเวลาปลามันลอยขึ้นมามันก็ลอยว่ายเล่น
ว่ามันถ้าละมันรู้ตัวว่าเราไม่จับมันมันก็จะมาให้เห็นตัวแต่ถ้ารู้ตัวว่าเราจะเข้าไปจับมันมันก็จะแอบนะทุกคนนะแต่น้ำใสมากนะทุกคนนะน้ำใสมากตอนนี้เราก็
ๆใช่ ใช่
เดินทางเข้ามาในป่านะทุกคน
ใช่ครับ
ก็ตอนนี้เราก็จะไปตั้งแคมป์กันนะ
ใช่ครับพี่
โอเคครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ขอคนละหนึ่งแชร์คนละหนึ่งแชร์แล้วก็กดติดตามหมู่เอ๋พาเที่ยวแล้วก็
เราไปกันเลยนะจ๊ะ เจ เอ็น ชายอารมณ์ดีด้วยนะครับ
ด้วยนะครับโอเคครับไปตามไปเลย หรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าตอนที่ผมมาครั้งแรกก็คือ เรายังเห็นตัวอยู่นะทุกคน
โหแต่น้ำเย็นมากๆเลยนะ
น้ำใสมาก
ตรงซ่อนนี่เลยจานดูดิ
โอ้โหน้ำ
ไปหนึ่งไปหนึ่งมันต้องช่วยกันดัก จาน มันต้องช่วยกันดักนะ
ใช่
ใช่ ก็ให้จานกัน จานขอหมวกก็ได้ หมวกทิ้งจ้ะมันอยู่เจอปะ
เพราะอยู่แถวนี้แล้วมั้ง
จับปลากันนะพี่พี่ ไม่รู้ว่าจะจะเจอหรือเปล่า
มันอยู่ในซอกหินนะเฮ้ยนี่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 
เฮ้ยเฮ้ยจ้า ไหน ไปดิไปดิจับโดนอยู่นิดนึงจับโดนอยู่นะพี่
นี่
ไปไหนไปไหนแล้ววะ เราเราไปดักฝั่งนู้นจ้าไปดักฝั่งนู้น มองไม่เห็นเลยพี่พี่น้ำน้ำมันเริ่มขุ่นเลยนะ
นี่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 เห็นป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นป่ะ
จับโดนอยู่จับโดนอยู่เอ้ยแต่มันลื่นมากเลยอะ ปลาอะไรวะอาจารย์
มันเป็นเหมือน
โอ้ยมันมันวิ่งวิ่งตัวน้ำขุ่นเลยอะ
มัน มันไม่มีเกล็ดอ่ะมันเป็นเหมือน
เหมือนพวกปลาไหลป่ะ
มันเป็นเหมือนปลาไหลอ่ะ
แต่ว่ามัน
แต่เรายังไม่เห็นตัวไง
ใช่หรอ เฮ้ยไปหนึ่งนะอาจารย์
จับเลย
เฮ้ยอาจารย์อาจารย์ไปนู่นไปนู่นไปนู่น อาจารย์อย่าดำอย่าเพิ่งดำ หนาว หนาวมากเลยเออเออเออเอาให้มันติดมุมแล้วติดมุมเอาให้มันติดมุม ติดมุม ติดมุม
เดี๋ยวเราต้องไล่ไล่หน่อย
อยู่ไหนนี้
มันจะเข้าซอกเนี่ย
เห็นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว หรือว่ามันทะลุตรงนี้มาได้วะอาจารย์
มาได้อะ เข้ามาฝั่งนี้ดีกว่า
เราว่าเราดักที่เดิมนั่นนะอาจารย์
ใช่
ดักดักดักที่เดิม ดักดักนั่นแหละให้น้ำมันใส่ มันหนีไม่รอดหรอกถ้ามันอยู่แค่ตรงนี้
เดี๋ยวตอนตอนไว้ก่อนนะเจนไทย
ฮะ
ตอนไว้ก่อนนะ
โอเคโอเค ก็ตัวเมื่อกี้หลุดไปแล้วนะพี่ ตัวเมื่อกี้หลุดไปแล้ว
นี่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 เจนไทยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
จานไหนจานไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
เจอแล้วเจอแล้ว
ไปหนึ่งเดี๋ยวผมไปช่วยจับเดี๋ยวผมไปช่วยจับ
นี่นี่นี่
ท่านผู้ชมเหมือนจะได้แล้วนะครับ
เออ มันไม่อยู่ที่ซอกหินนะ
ไหน
นี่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  นี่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  เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไหนวะ
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
พี่ ตัวใหญ่ป่ะจาน
เฮ้ยมันเป็นปลาดุกนี่หว่า
เฮ้ย
ปลาดุก
ได้ป่ะได้ป่ะ
นี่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 
ไหน
เดินตอดว่ะ โอ้ย เจอเงี้ยงมันนะ นี่นี่นี่
จะโดนแทงเอ้ย
นี่นี่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ว้าว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
นี่ทุกคน ว้าว
ได้แล้วนะพี่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยมันยังไม่ตาย
ดิเอ้ยไม่เอ้ย
มันยังไม่ตาย
แรงเยอะนะ
มันจะไม่ตาย
โอ้มวยเก่งมากเลยอะ
เออ
เฮ้ยใจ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 เย็น
ดิ้นว่ะ ดิ้นดิ้น
ใจใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเรามีกับข้าวเลย
ว้าวตัวแรกนะทุกคนนะ
เรามีกับข้าวแล้วนะพี่
ตัวแรกว้าว
ใจจับดีๆนะจับดีๆแล้วมันรุดมันลื่น
นี่โดน โดนมันทิ่มอ่ะดูดิ
ตัวปะ
เนี่ย
โอ้เรียบร้อยเลยอะ
เนี่ยเลือดออกนิดนึงอ่ะ ปวดว่ะเริ่มปวดแล้วอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่เพราะว่าเป็นปลาดุกแล้วมันมันมันมีพิษตรงตรงเงี้ยงมันไง
อ๋อเฮ้ยสดๆเลยนะเนี่ย
เนี่ยตรง
อุ้ยจ่าเก่งว่ะ
เราจับปลาด้วยมือเปล่านะทุกคนนะ
เอา โหสุดจริง
ใช่เพราะว่าวิถีอีสานของเราคือจับปลาด้วยมือเปล่าคือได้นะ
มันมัน มัน มันติดหินใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ นะ
ไปวางบนบดกัน
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรงมันเยอะนะ
ดีมาที่ดีมาที่ มาวางวางวางตรงไหนวะ
มานี่มานี่มานี่
เฮ้ยไปนี่ดู เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจใจใจ ใจใจเดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันหลุด เดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันหลุดไป
เฮ้ยมันอยู่มันอยู่กับดินมันไปไม่ได้
ใช่เหรอ
ถ้าอยู่กับน้ำเราเอามันไม่ทันนะ
อ๋อ
เนี่ยมันอยู่กับดิน
ไปจ้ะ ใจไว้ก่อน มันแรงเริ่มหมดแล้วดูอาจารย์กดดิ
ขุดขุดก่อน ขุดฝังดินไว้หรือเปล่าวะ
อันนี้ปลาอบทรายใช่ไหม
เอาสาย
เฮ้ยใจจะไปอย่าไปกบ
ฝังดิน ฝังดินไว้ก่อนไว้ข้างที่ตัวนึง ฝังหัวไว้ย้ายไป
อืม
นี่ให้มันโผล่หัวไว้
อืม
คือเราไม่มีถุงนะ ฝังไว้ก่อน
ไปจับตัวใหม่ต่อไป
ไป
ไป
น่าจะ นี่มันอยู่ในซอกนี่นี่มันเห็นตัวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่นี่
เฮ้ยคุ้มไวเลยอะ
นี่ในซอกนี่ นี่นี่นี่
จับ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 
นี่นี่จับเอาใจจับ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใจใจกลับมาได้เว้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอย่าให้หลุดนะ
ได้แล้ว
โอ้
ได้แล้วพี่ได้แล้วนะเออเออ ได้แล้วได้แล้ว
ว้าว
โอ้แล้ว
เขาเรียกปลาปลาดุกเนี่ย
ไม่เกิดจากที่มือผมแล้วพี่ดูดิ
เขาเรียกปลาดุกหิน
ดูดิ ดูหินเหรอ
ใช่เขาเรียกปลาดุกหิน
ตัวนี้ตัวนี้แรงเยอะนะ
ใช่เพราะว่ามันอยู่ปลาดุกหินมันจะอยู่ตามตามเอ่อ
อืม
ตามน้ำตกตามลำธารนะมันจะไม่ได้อยู่ในคลองนะ
อืม อืม ไป
มันเป็นปลาดุกจากธรรมชาตินะคุณ
ได้แล้วนะพี่
ไป เดี๋ยวตามเป็นใจไปเลย อย่าใจเจ้า อย่าไปไหน
ฮะ
ไป เอาไปวางไว้ที่เดิม
จับได้นะ
ไปไปไป นี่นี่นี่ ไอ้เนี่ยตัวที่สอง
เฮ้ย
เอ้ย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 ดิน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 
เฮ้ยจับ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 
อันนี้ตัวแรกนะทุกคนนะนี่ตัวแรกตัวแรกมันจะอยู่นี่เราจะเอาฝังดินไว้ก่อน
จับจับจับแต่ระวังหลุดนะ
เออฝังดินไว้ก่อน ฝังดินไว้ก่อน ฝังดินไว้ อย่าให้มันไป
เฮ้ยจ้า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 
ฮะ
เฮ้ยมันเข้าไปลงช่องหินแล้ว
เจออีกอะ
เออ
เฮ้ยทำไมมีหลายตัววะเจนชัย
ไม่รู้อ่ะน่าจะหลุดมาที่อื่นหรือเปล่า
ใช่หรอ
ไม่
เอ้ยมันเข้าไปข้างในเนี่ย เอ้ยนี่ลูกอะไรลูกอะไร
ได้
ฮะ
ได้ปะ
มันไปนู่นแล้ว
ไหน
นี่นี่นี่ นี่นี่น้ำใสๆเนี่ย ดูทุกคน
มัน มันมันวิ่งไวอะวะอาจารย์
มันวิ่งไวมันจะอยู่ในป่าพุ่มพุ่มไม้แถวนี้แหละ
เราเรากลับมาจากตัวเดิมหรือเปล่า
ใช่
ตัวเดิมตรงเนี้ย น่ะตรงเนี้ยที่เราเจอ
ใช่หรอ
ใช่
มันอยู่ในหลุมนี้แหละ
ใช่เราลืมจับกันปะ
ไปเดี๋ยวเราลงจับกันนะ
ใช่
มันไปทางนั้นแล้ว
อะไรอาจารย์
มันไปทางนั้นแล้ว
ทางไหนวะ
เห็นป่ะ เฮ้ยนี่นี่นี่ตัวมันตัวมัน
ได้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 
นี่นี่เขาซองแล้วเขาซอง
ไหนวะ
นี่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 
โดนปะ
โดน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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับยากว่ะเออเออเฮ้ยเงี้ยงมันต่ำ
เฮ้ยจานระวังระวังระวัง
เงี้ยงต่ำเงี้ยงต่ำ
ระวังที่มือนะ
นี่นี่ได้ป่ะได้ยังเห็นป่ะเห็นตัวป่ะ
นี่นี่นี่ไหนมึง ไหนวะ
มันเร็วจังวะ
ไปไปไป
นี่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 
เฮ้ยมันจับยากตัว
นี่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 ได้แล้ว
เฮ้ยตัวไม่ใหญ่มากดู
โอ้
ตัว
ยตัวเล็กว่ะ
ตัวเล็กเหรอ
เออตัวเล็กเนี่ย
จับโดนปะ
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วได้แล้วได้แล้ว
ไหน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 
นี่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  เลยทุกคนนี่
ได้แล้วได้แล้ว แกได้แล้ว
นี่
เอ๊ะทำไมตัวนี้ตัวเล็กยัง
ว้าว ตัวเล็กไง
อืม
นี่นี่ตัวเล็ก
ไปจ้ะเอาขึ้นบกดีกว่าไป
ละตัวที่สามตัวที่สามแล้วทุกคนนะ
เฮ้ย เฮ้ยแต่ว่าสีมันแปลกมากๆเลยนะ
เนี่ยเป็นปลาดุกหินไง
บัดดูขิงขิงใช่ไหม
ปลาดุกหิน
หินมันอยู่มันชอบอยู่ในหินใช่ไหม
หินใช่ ใช่มันชอบอยู่ในหินแล้วก็ตามห้วยตามนี่นะ
อ๋อ อืมอืม
มันจะไม่ไม่ตัวเหมือนอันนี้นะ
อืม
มันจะออกเหมือนลายหินเลยใช่ไหมลายหินมันจะปรับตัวในสภาพในอากาศใช่เนี่ยเห็นไหมมันจะพรางตัวได้ดีมากเลยนะ
ใช่อ๋อ ก็เหมือนอย่างนี้ใช่ไหม อ๋อ เออเออ
มันเป็นปลาดุกหิน
ไปเอ้ย หิวข้าวแล้วว่ะ
ไป
ไปหิวข้าวแล้วพี่
เดี๋ยวเราไป
ไป
เอาไปไว้ก่อนไป
โอ้ยโอ้ยหินลื่นมาก
ว้าว
โอ้ยหินลื่น
ตัวที่สามแล้วจะใช้
เฮ้ย
เออ
ตัวนี้แรงน้อยหน่อยนะ
ตัวนี้แรงน้อยแบบเล็ก ยังไม่ตายนะทุกคนดู
เฮ้ยแรงน้อยนะตัวนี้
สามตัวแล้ว
ไปจ้าทำเมนูกันดีกว่า
ไปเดี๋ยวเราไปก่อไฟก่อนนะ
ไป โอเคโอเคโอเค
ฝังดินไว้ก่อน
ฝัง <laughs> อ๋อ
<laughs> อย่าให้มันไปไง เอออย่าให้มันไป
อ๋อ ไปปะ มันก็คงชอบนะจ๊ะนะ ทำอะไรครับจาน
หาเชือกมัดไง มัดเพราะว่าเราไม่มีเราที่ตั้งไม่ได้ไง
ทำอะไรอ่ะ อ๋อ
ใช่ เราจะตั้งที่ก่อไฟไง ที่หุงข้าวไง
อ๋อ เฮ้ยได้เหรอ
ใช่เพราะว่าเราที่ไม่ได้ไม่มีอะไรมาเลยอะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นดินทรายแล้วก็เป็นก้อนหิน
อืม
แล้วก็มันตั้งหม้อข้าวไม่ได้ไงก็เลยเอาเถาวัลย์ไม้ใช่ไหมมามัด
อ๋อ เออ มันมันเสียบพื้นก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นมันเป็นหินหินหมดเลยพี่พี่ดูดิ
ใช่จับพื้นก็ไม่ได้ก้อนหินก็ไม่ได้ แล้วก็เราจะหาอ่าเถาวัลย์
นี่หินหมดแล้วนะ
หากิ่งไม้มาโยงแล้วก็ตั้งหม้อข้าวของเรานะ
อ๋อ
ใช่ เราต้องหา ตามธรรมชาตินะทุกคน
โอเค ลุยกันเลยจ้า
ไป ใช่เราว่าเราจะ มัดยังไง
อืมอืมเข้าใจละ
มันต้องงานนี้ก่อน เราล้างทำความสะอาด อ๋อ สามตัวแล้วทุกคน ปลาดุกย่างแซ่บๆ ปลาดุกย่างเกลือ
อืม
ย่างเกลือ อร่อยเลยแหละ
เอาละจ้ะ เยอะ
ว้าว
เป็นไงจาน
สุดจริง
โอ้
โอ้
อย่างนี้ หมูชอบเลยนะ
ได้
โอ้ดูดิ
ปลาดุกย่างเกลือ
ตัวเล็กๆเนื้อ เนื้อนิ่มๆโอ้โห
เน้น
ย่างกรอบๆหวานเจี๊ยบ
เขาเรียกปลาดุกหิน
ปลาดุกหินเนี่ยอ๋อ
ปลาดุกหินปลาดุกภูเขาอย่างเงี้ย ใส่ไปนี่ก่อน อืม นี่ สามตัวครับทุกคน หอมหวานเจนใช้ข้าว
หอมไหม
หอมมากเลย สุกแล้ว อืม อร่อยเดี๋ยวเราจะต้มมาม่าก่อนนะทุกคนนะ มาม่าก็ได้ที่แล้วนะทุกคนเนี่ย มาม่าของเรา
โอ้โห
ใช่ป่ะ โอ้โหข้าวหอมๆเลย
แคบร้านนี่ก็ดูจาก
ใช่ป่ะ
สีดิ
โอ้โหน่ากินนะทุกคน ปลาแล้วก็นี่มาม่าแล้วก็น้ำพริกของเรานะทุกคน
น้ำพริก โอ้โห บอกเลย
อืมเจมใส่สุดจริงนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามากินข้าวกันเลยนะทุกคนนะ
อ่า
มากินข้าวด้วยกันทุกคน แซ่บๆนะครับแซ่บๆวันนี้
โอ้โห
ขอบคุณจ้ะ
ไอ้น้ำพริกนี้ เจออะไรเครียดทุกทีเลย
เผ็ดใช่ไหม
เผ็ด โอ้ รู้สึกไม่คุ้นใจนี้เลยนะ
มันเล็กเกินนะ
ใช่เล็กไป
อ่า
ตอนนี้เราถนัดนะ
อ่าที่เราเนี่ยนะ อืม
โอ้โห
อืม
โอ้ คือมันอร่อย
ทานข้าวอยู่ ใช้มือได้ปะ
นะ
อืม
โอ้ เฮ้ยปลาต้ม
ร้อนร้อนร้อน
ตกคนไม่พ้นนะอร่อย
ข้าวหอมเลย
อืม
อืม
อืมดูดิ อร่อยมาก อืม เอาเบียร์ไปเลย อืม โอ้ โคตรอร่อยเลย อืมเดี๋ยวเอา หลัง
ปลาดุกสดๆอร่อยมากนะเจนชัย
อืม ว่ามาก
เออ เนื้อหวานอ่ะ
อืม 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 อร่อยนะ
ดีนะฝนไม่ตกนะวันนี้นะเพราะว่าเรา
อืม
ไม่ได้กางผ้ากันฝน
อืม ดูมันหวานมาก
อืม
อืม
ปลาดุกหินไง
อืม
ถ้าเป็นปลาดุกหินมันจะตัวเล็ก
เนื้อหวาน
อืมเหมือนมันไม่ไม่ไม่ค่อยมีอะไรกินเหมือนอยู่ตามไร่ตามนา
อืม
มันมันกินแต่พวกอะไรล่ะ พวกตะไคร่น้ำ
อืม
อืม
อืม อร่อยอย่างห่าง อืม เนื้อมันหวานอ่ะ เนื้อหวาน
อืม เริ่มเผ็ดแล้วนะ
อืม
กินข้าว หกยังไงไม่รู้อ่ะเจนชัย
จานมันเล็ก
จานมันเล็กไง
อืม
ถ้าเราใส่จานจานมากว้างใช่ไหมล่ะเวลามันร่วงก็ร่วงลงใส่จานใช่ไหม
ว้า อร่อยมาก
ปกติถ้าเราย่างเกลืออย่างเงี้ย เราไม่ต้องมีน้ำพริกก็ได้นะ
อืม
คือมันมีความเค็มอยู่ในตัวแล้วแล้วมันก็หอมด้วย
อืม
นี่อร่อย
อร่อยเลย
อร่อยแรง โอ้ย
ว้าว
อ๋อข้าวดังข้าวดัง
ว้าว
ข้าวดังนะทุกคนนี่โอ้ว้าว อืม หอม
เราก็จะเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็จะไม่ทิ้งขยะ ในป่านะครับพี่ๆ
ใช่
พอแล้วจ้ะเฮ้ยฝนตกแล้วอาจารย์
เออ ฝนตกแล้ว
ใช่ใช่ใช่ไป โอเคพี่ๆเดี๋ยวเราก็จะ อ่าเจอกัน อี พี หน้านะครับนะ
ใช่เดี๋ยวเราก็จะได้เดินทางกลับแล้วคุณเกียรติใจ
ใช่ เป็นไงไหมอาจารย์
สุดจริงครับวันนี้
สุดจริงนะครับกับข้าวอร่อยมากๆเลยพี่
นี่วันนี้
เนาะ โอเคพี่ๆนะก็ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาติดตามผมนะครับ
โอเคครับทุกคนเราก็จะได้เดินทางกลับนะทุกคนนะ
แล้วก็ผมเนี่ยรู้สึก หนาวมากๆเลยนะตอนรีบเปลี่ยนเสื้อเลยนะครับ
ตอนนี้ฝนก็จะตก
ฝนตกปล่อยเลยพี่
เราก็จะรีบเดินทางกลับแล้วทุกคนเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะ โอเคครับ
โอเคใครที่ชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม
ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามหมูเอ๋พาเที่ยวด้วยครับขอบคุณมากครับ
ให้กับคลิปหากินของเราด้วยนะครับพี่นะ